เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองในบางแห่งได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 4 มิถุนายน 2565 นี้จึงขอเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใน 3 ภูมิภาคดังกล่าว ระวังอันตรายที่อาจเกิดจากฝนตกหนักฝนตกสะสมและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า 1 เมตรจึงขอเตือนให้ชาวเดินเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งขอบคุณค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ